ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศ ตอนเย็นๆภายในสวนอีกแล้วครับ เย็นจริงๆครับอากาศ วันนี้ก็ มืดครึ้มครับ แดดก็ไม่ค่อยเยอะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นเมฆครับ รู้สึกว่าอากาศจะ หนาวซะด้วยซ้ำครับ เขาบอกว่ามันจะหนาวช่วงเดือนเมษาครับ <laughs> ก็ไม่รู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นครับ ฝนไม่ตกครับ แต่ว่ามีเมฆเยอะครับ แล้วก็มีลม วันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศ ตอนเย็นๆภายในสวน เป็นเย็นของวัน เสาร์ที่ 2 เดือน เมษายน 2565 ครับ นึกนานครับ กลัวพูดเดือนผิดครับ เพราะว่ามันเพิ่งจะเริ่มเข้าเดือนใหม่ครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงเดือนของเมษายนเป็นเดือนของ เทศกาลสงกรานต์ครับ ใกล้สิได้กลับบ้านแล้วครับพี่น้อง แต่ว่า ผมก็ไม่รู้จะได้กลับหรือเปล่าครับ เพราะว่าช่วงนี้โควิดก็ระบาดแล้วก็ มีอะไรหลายๆอย่างครับ ไม่ เหมือนเดิมครับ ครับ วันนี้ก็ไม่อยากจะพูดเยอะครับ เพราะว่าพูดเยอะก็เจ็บคอครับ <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้ก็จะพามาทำ รั้วเล็กๆครับ เอาไว้ กั้นสวนดอกไม้ผมครับ เขาบอกว่าเป็นรั้วไม้สักครับ ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ผมก็ ดูไม้ไม่เป็นครับ แต่มันเป็นไม้ครับนี่ครับ สูงประมาณ 50 เซน 50-60 เซนครับ กำลังสวยครับทานตะวันก็ มีบานอยู่ดอกเดียวครับนี่ครับ สวยงามครับ ส่วน เพื่อนมัน2ต้นนี่ครับก็ กำลังจะ มีดอกแล้วก็อีกไม่นานก็คงจะบานครับดูท่าแล้วครับถ้าเกิด มันไม่เป็นอะไรไปเสียก่อนส่วนถั่วก็ยัง เหมือนเดิมครับ ก็พยายามที่จะ เลื้อยพัน ตามค้างที่ผมทำให้ครับ ก็รอว่าเดี๋ยว ครบอายุเขาก็คงมีดอกมี ฝักมาให้เก็บครับตอนนี้ก็ใจเย็นๆครับ ทำอย่างอื่นไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ สวน <laughs> สวนดอกไม้เล็กๆครับ เดี๋ยวจะตอก ไม้ยึดครับเพื่อไม่ให้มันล้มครับนี่ครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยครับสำหรับขั้นตอนการทำรั้ว ให้กับสวนดอกไม้ของผมครับ <laughs> ก็ทำแบบง่ายๆครับไม่ยุ่งยากรวดเร็วครับเพราะว่ามันเป็นรั้วสำเร็จอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องการความแข็งแรงอะไรเลยครับ แค่ตอก หลัก เพื่อที่จะยึดแล้วก็เอาเชือกมามัดครับนี่ครับ เพื่อให้มันตั้งตรงอยู่ได้ครับ จริงๆแล้วรั้วไม้ตรงนี้ อายุมันก็น่าจะเป็นปีแล้วครับผมซื้อมา นานแล้วครับตากแดดตากฝนมันก็ไม่ผุครับ ก็ทนดีเหมือนกัน ก็ถือว่า มันทำให้สวน ดอกไม้เล็กๆริมทางเดินของผมสวยงามขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับ ด้วยการเติม รั้วไม้เข้าไปครับ <laughs> นี่ มีแค่นี้แหละครับ ส่วนอื่นจะรกๆก็ช่างมันครับก็ยังไม่ต้องไปมองครับก็ ทำไปทีละจุดเล็กๆครับมองเฉพาะตรงที่มันสวยๆนี่แหละครับ <laughs> ค่อยๆทำไปครับ ครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ